ไล่ฝ้าหน้าหลังต่างกันอย่างไร ถ้าเปิดทิ้งไว้ทำกระจกแตกได้จริงหรือ ปลายปีเป็นช่วงที่หลายคนวางแผนไปเที่ยว โดยเฉพาะทริปขึ้นภูเขาไปดูทะเลหมอก สัมผัสลมหนาวให้ชุ่มชื่นหัวใจ แต่การขับรถท่ามกลางอากาศเย็นจัดก็มีโอกาสที่จะทำให้กระจกรถเกิดฝ้า มาบดบังทัศนวิสัยการมองเห็น ซึ่งอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ วันนี้ช่างกริปจึงมีคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ระบบไล่ฝ้าในรถยนต์มาฝากครับ ระบบไล่ฝ้าเป็นฟังก์ชันที่มีในรถยนต์แทบทุกรุ่น โดยปุ่มไล่ฝ้าจะมี 2 แบบ ได้แก่ 1. ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหน้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้น และอาจมีคำว่า front กำกับอยู่ทำหน้าที่ดึงอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถ และเป่าไปที่กระจกหน้า เพื่อให้อุณหภูมิบนกระจกเท่ากันทั้งด้านในและด้านนอก ซึ่งจะช่วยไล่ฝ้าได้ 2. ปุ่มไล่ฝ้ากระจกหลัง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้น และอาจมีคำว่า rear กำกับอยู่ทำหน้าที่ไล่ฝ้าที่กระจกหลัง โดยระบบจะปล่อยกระแสไฟฟ้าไปตามลวดที่ฝังอยู่ในกระจกทำให้ลวดเกิดความร้อน ซึ่งจะช่วยไล่ฝ้าได้นั่นเอง รถยนต์ส่วนใหญ่จะตัดการทำงานของระบบไล่ฝ้าแบบอัตโนมัติภายใน 15 นาที หรือเมื่อลวดร้อนจนเกินไป แต่ถึงแม้จะมีระบบตัดการทำงานหรือไม่ก็ตาม ช่างกริปขอแนะนำว่าเมื่อเปิดระบบไล่ฝ้าจนฝ้าจางลงหมดแล้ว ควรปิดระบบทันที โดยไม่ต้องรอให้ระบบตัดการทำงาน เพราะหากเปิดทิ้งไว้นาน หรือขับไปเจอกับแดด หรืออากาศร้อนเข้า ก็อาจทำให้กระจกเกิดความร้อนสะสม ส่งผลให้ลวดร้อนจนขาด ฟิล์มกรองแสงเสื่อมสภาพ หรืออาจร้ายแรงจนถึงขั้นทำให้กระจกแตกได้ครับ หน้าหนาวนี้ขอให้ทุกท่านท่องเที่ยวอย่างมีความสุข แต่ก็อย่าลืมขับขี่อย่างระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากกริปที่เดียวจบเรื่องยาง